และเกิดเป็นหนึ่งมาถึงหอน ได้เที่ยวสอนแต่น้องลูก
ละคนผู้สองผัดแห่งยุงเฮือนหน่อยคอยวุ่นวาย
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
และเกิดเป็นสามกะยากให้พ่อกับแม่ก็ลืมลง
และเกิดเป็นคนที่สี่ก็แหงงง สิเลียนลำบ่ได้
โอ้ยหน่อย
และเกิดเป็นหากอึดเงินใส่ใช้งามบ่เอิญใส
และเกิดเป็นหงมีโลกลายได้แขนฝ่ายมันใส่คอ
อันนี้ใส่ได้
เกิดเป็นเจ็ดนี่ตกลอใช้รูปหล่อน้อมาตัว
อยากมีผัวพ่อตายคือเอื้อยใหญ่แปดคนน้อง
ล่าคนเก่าย่านมีทองบ่หมายปองเนาะสู้เพิ่น
เกิดเป็นสิบได้เที่ยวอ่านหาเงินอยู่บ่เศร้า
ว้าย
นางสิบเอ็ดอุกอังเอาย้อนแฟนเก่าน้อเอาผัว
ได้ปวดหัวเพพัน ย้อนเอื่อยนางหนอสวมออมเมีย
น้องสิบสอง เป็นจังไดเนาะขี่หยอดไปเนาะ
จะได้เปลี่ยนแพมเพิร์ดใหม่อยู่เอื้อย จะเป็นว่าขึ้นสูงให้อันนี้ก็ได้ เอื้อยก็ได้เนาะ
เย่มาจังสี่ได้น้องสิบสอง
ว่าไงล่ะคะเอื้อย
เย่มาน่ะน้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนี่ ก็คือจังลูกแม่เฮาอยู่ได้เนาะแต่ว่าน้องสิบสองนี่แม่
เอา เป็นอย่าง
ว่าแม่นหลงมาตือเมืองยากปุ่นตี
บ้านูก็เป็นลูกหลามูเนาะ
ลูกหลานยังมาผู้ใหญ่ก็มูแถ
มันยังว่าลูกหลามูนคอนนั่นเด้เนาะ
จังสันล่ะอีแม่บอกให้คุ้มอาหารคุ้มอาหารกับบ่คุ้มจักเทีย
คุ้มตลอดได้ล่ะเอื้อย
เอาคุ้มจังไหนมาสิอ้วนแทนรองสิบสอง
กะคุ้มกินจะว่ามันเหมือนหมดแล้วเอื้อย
โอ้ยมันคุ้มละคุ้มละตอนนั้น นี่น้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ ว่าไงจ้า
โอ้จะแม่นหลายคน เมื่อคืนไงฝันว่าดีได้น้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ฝันว่าจะไหนล่ะเอื้อย
คือว่าจังสี่ดอกน้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ย ให้คอยถอดจากหัวใจแน่
ฮะ
เจ้าเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
นี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แม่นยังน้องสิบสอง
หนูหิวเข่า
โอ้ย เขากินอีมันยังที่ไม่หิวเข่าอยู่เมื่อคืนเนี่ยเย่ฝันลาย
หา ฝันลาย
แม่นแล้วเย่ฝันมาอีแห้งนะมันมาจ่อตาเฮาสองหน่วยอะ
เย่ไม่ต้องคิดหลายดอกเอ้ย
เป็นอย่างเย่ยานให้
มันว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันแห้งผู้ใดฝันแห้งผู้นั้นตายเลย
ฝันร้ายสิกลายเป็นดี
แมน
โอ้ยเฮ้ยเฮ็ดจังไดวิธีแก้น่ะ
วิธีแก้เด้อให้เอื้อยไปนั่งเงียวอยู่หัวให้ไปนั่งนั่งเงียวแล้วก็แก้ออกแก้ออกว่าให้ฝันร้ายกลายเป็นดีนะเด้อสาธุวาง
เนี่ยคนสิมาจอบเบิ่งเอี่ยบ่น้องสิบสอง
คนจอบว่าปันไดดอกตัวงูสิตอดอีมีหน้าเจ้า
น้องน้องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
จ้า
เอิ้นเหมาเหมาบ่ได้ตี
มาจากไหนสั่น
น้องโหลวาง
เอาน้องโหลติ น้องโหล
จ้า
มื่อนี้อีพ่อกับอีแม่เขาไปใส่
บ่ลูกคือกันเอ้ยบ่ได้เห็นออกมาเลยเนาะ
บ่เห็นบ่
แม่
แม่นจ้า
เอ๋ว่าอีพ่ออีแม่เขาอาจสิไปหาเขามาสู่เขากินก็ได้
หิวเข่าด้วย
เขามาพากันเล่นกันเล่นถ่ายอีพ่ออีแม่อยุบเนาะ
เขาเล่นอยู่นี่ค่ะเนาะใหญ่เนาะ
น้องเสียบมาหาเฮาให้เอ๋นะเอ๋เป็นขั้นขั้นหัวจังไดกับบ่รู้
ได้จ้ะอียาย
ทั้งหาทั้งกินเล่นเอี่ยคนนี่นะทั้งหาทั้งกิน
มามาเขามาเล่นถ่าย
เขาเล่นเขามาเล่นตานี่เอา เล่นน้ำแน่เล่นน้ำแน่เล่นยังเนี่ย
เอาดีๆเด้อ
ซอยสุนีมีลูกนางสิบสองได้เติบใหญ่ เลี้ยงเท่าใดก็บ่แล้วแนวลูกอยู่อัง บ่ได้รวยคือพวนบ่ได้มีคือเขา สิตัวเอาลูกเขา อยู่ไผพงกวง แล้วว่าแม่นไผสิทวงแล้วเฮาสัวดอกคือหยัง ครอบครัวเฮาเพพัง ย้อนว่านางมันเป็นหาย นางสิบสองเฮ้อนอเป็น หาย จะได้ล่ะ
บ่ไหวดอก คอยไปนอนคืนสองมือแล้ว มีแต่กินกับกิน มีเป็นล้านกระเบิด มีเป็นสิบล้านกระเบิด เออ
เมื่อจนว่าเหลือแต่มงกุฎ
กินมือละเกวียน
สิได้ขายกินแล้วล่ะเท่าเอ้ย
คอยก็เลยไปนอนคืน
เอ๋ว่าอีพ่ออีแม่เข้ามาเหรอได้นี่
เฮาสิเอาลูกไปโพดดีบ่เจ้าว่า
โอ้ย สนอนได้คิดน้ำลูกแต่ละเฮ้ย
แม่นไผสิว่าเฮาบาปกะสังแต่ว่าเฮาก็รอด
วางแผนจังได
ตัวมันหลด
เอาเอาตัวกับตัวตัวละเท่าเฮ็ดจังได
บาดเทือมีคนเอาไปเลี้ยงต่อ
แมน
เอาไปโผดในป่าในพง
หิวข่าวไป
ไปที่ละเท่านั่นค่ะ
เอานั่นเอ๋อีพ่ออีแม่อีหลีพ่อแม่
จ้าลูก
มาแล้วพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกสวัสดีจ้า
จ้าอยู่ดีไม่แห้งลูก
อ่า
อีพ่ออีแม่ลูกลูกลูกพากันหิวข่าวแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อ พ่อก็ไปหาเงินได้เต็มกระเป๋าพุ่นละ
เดี๋ยวแม่ แมน
โอ้ย
โอ้ยเงินเต็มกระเป๋าเลย
เงินเต็มกระเป๋าอีพ่อเนี่ยเงินบอกหลาย
บาทนี้ก็เลยมีข่าวดี
ข้าวดี
ว่าสิพาลูกไปเที่ยว
เฮ้ยอีพ่อสิว่าไปเที่ยวไปทะเลไปทะเลบอ
ไปทะเลไปทะเล
ดีใจ
บอบอบอตอนแรกก็ว่าสิพาไปทะเลนั่นแหละ
เอาเนี่ย
โอ้ไปไซระบาดเนี่ย
อย่างอ่ะ
แต่ว่า ก็เลยไป ที่มันดีกว่าทะเลอีก
หุย
ดีไปทะเล
ดีกว่าทะเล
ไป
ไปใส่
แม่มีหอเข่าให้น้ำเด้อลูกเด้อ
แต่มันสิอยู่ในเขาจักหน่อย
หุยเชียงใหม่เกว่าเชียงใหม่แท้
ขึ้นเหนือบ่เย่ขึ้นดอยบ่
เพื่อสิแม่นเขาคอเขาคอที่พ่อ
โอ้ ภูกระดึง
ภูเวียง
ผู้เวียง
โอ้ย
ว้าย
ภูเวียง
อุ้ย
ไปหาไดโนเสาร์
มันก็ไม่มอง
ไดโนเสาร์
มีไอศครีมน้ำลูกไอศครีมน้ำมีไอศครีมน้ำลูก
เออมันก็ไม่มองเที่ยวอยู่ลูก
มีหมองเที่ยวอยู่
มองเที่ยวกับมี่
จังสี่เด้อ
ทางไหนพ่อ
อยู่หันน่ะมีฮอต ซาบู
ว้ายสาบู
มีฮอต วาซาบิมีฮอต
หมูกระทะอืม
อีหยังที่ลูกมักแหม
อืมหมูกระทะพร้อมลูก
ว้าย ชาบูกับมี่
มันต้องเป็นห่างอยู่ทั้งนั้นแน่ๆเลย
ยายสิกิน เค เอฟ ซี เด้อ
นอกจากจะกินพิซซ่า
มีเบิด เค เอฟ ซี พิซซ่ามีเบิด
อีพ่ออีพ่อเหมารถละติพ่ออีพ่อเหมารถละบ่
แมนแต่ว่าก่อนสิไปนี่ พ่อสิให้ห่อเขาจัก
เอา
คนละห่อ
เอาคือว่าสิพาไปกินเคเอฟ
แจกกันเด้อลูก
ซี คือจะให้ห่อเข่าบัดนี้พ่อ
เอาห่อเขาเอาลูกมันไก่
เออจังซี่แจกกันแจกกันคือว่า
แจกกันก่อน
อีหล่าเอาห่อใหญ่ๆก็
บาดเทือหิวกลางทาง
เออ
ข้าจะเหี่ยวกลางทางเนาะพ่อ
แมนลูกแมนแมนแมน
อีพ่อได้ห่อเข่ากับอย่างง้อนี่เนาะ
หอมหอมเลย
เออนั่นละ สินงัวสินงัว
สิงว่าว้า
ดินหัว
ได้ไปเสือคนไป
อืมของดีเอาคนละอัน
ของดี ไปพ่อพ่อหนุ่มโมลาอยากไปแล้วพ่ออยากไปแล้วเฮ้ย
ตัวมันโหลดตัวมันโหลดบ่รู้ดอก
ก็สิตัว
เฮ้ยอีพ่อแล้วดิ
ได้หมด
ตัวเท่าเอ้ย
อีพ่อคือใจดีที่พาไปเที่ยวภูเขา
แม่ก็คือน้ำลูกอยู่เด้
เอามานี่พ่อใจดีแปลกๆเนาะเลยเนาะเขาไป
หามีคนเอาไปเลี้ยงหากระพอคนที่ดีลูก
เขาไปที่เก่า
ไปพ่อเขาไปพ่อ
ไปตอนไหนค่ะพ่อ
แต่ว่าไปครั้งนี้บ่มีรถผ้ายางได้ลูก
เอา
อ๋อ
คือว่าเหมารถแล้ววันนี้คือสิว่าหายางเอา
ลูกต้องยางน้ำกลนพอกับแม่
โอ้ยบ่มีปัญหาพ่อว่าจะได้กินเคเอฟซี
ค่ะว่าจะแม่ว่าจะได้ไปเนาะเลยเนาะเนาะเนาะเลย
เนาะ บ่มีปัญหาพ่อพ่อลูกแข็งแห้งอยู่แล้ว
ข้ามภูเขาสองลูกคุณได้ลูก
ปาด เข่าสองลูก
แม่นี่ยังก็ตามสั่ง
เอาลูก
มวนเนาะแม่นบ่มวน
ไปตามพอนะลูก
มวนพ่อมวนไปไปพ่อ
ค่ะพ่อไปก็ไปค่ะพ่อค่ะ
ดีใจ
ไปเถ่ายางก้อนเถ่าไป
มา
ลูกสิยางน้ำกลนเฮา
ยังนะลูก
ไปเที่ยวเลยไปเที่ยว
มาลูกนะตามกลแม่มาเด้อลูกเด้อ
ผู้ฟังเอ๋ย
มามาลูกมามา
สิบสองนางดีใจล้นสิบสองคนสิได้เที่ยว